สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมน็อตเช่นเคยนะครับและวันนี้ผมมาพร้อมกับรถ 2 คันนะครับที่ราคาต่ำกว่า 1 ล้าน โดย 2 คันนี้นะครับเป็นคู่แข่งตลอดกาลระหว่าง BMW และ Mercedes-Benz นั่นเองนะครับเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับจากด้านขวามือของผมเนี่ยรถคันนี้เป็น BMW 118i นะครับ M Sport รุ่นท็อปนะครับสำหรับคันนี้เป็นปี 2016 เครื่องนะครับ 1,500 ซีซีมีแรงม้าทั้งหมด 136 แรงม้าด้วยกันนะครับ รถคันนี้เนี่ยได้เป็นภายนอกสีขาวนะครับแล้วก็ภายในสีแดงนะครับมีเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ ส่วนชุดแต่งนะครับก็ได้เป็นชุดแต่ง M Sport รอบคันเลยทีเดียวพวงมาลัยข้างในก็เป็นพวงมาลัยแบบ M Sport เช่นกันนะครับส่วนเครื่องเสียงของรถคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องเสียงของตัว BMW นะครับแต่ว่าให้เสียงนะครับหรือว่าความชัดความเกลี้ยงนะครับของเสียงเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียวรถคันนี้ไมล์แค่เพียง 83,000 กิโลเท่านั้นก็ถือว่าน่าสนใจกันมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าราคาของเขาอ่ะ อยู่แค่เพียง 890,000 เองครับทุกคนน่ารักมากๆนะครับสำหรับรถคันนี้แล้วก็ด้านซ้ายมือของผมนะครับก็คือ CLA เป็นตัว Urban นะครับรถคันนี้เป็นปี 2014 นะครับได้ชุดแต่ง Urban รอบคันนะครับแล้วก็ล้อแม็กขอบ 18 แท้จากโรงงานนะครับ รถคันนี้เป็นเครื่อง 1,600 ซีซี มีแรงม้าทั้งหมด 122 แรงม้าด้วยกันนะครับถ้าเทียบกันระหว่าง 2 คันนี้นะครับก็คือคันนี้เครื่องเขาใหญ่กว่าครับแต่แรงม้าเขาน้อยกว่าอัตราการเร่งเนี่ยอาจจะสู้ BM ไม่ได้นะครับในช่วงตอนต้นแต่ว่าตีนปลายเนี่ยต้องพอๆกันแน่นอนครับด้วยไซส์ของ CC นะครับแล้วก็แรงม้านะครับค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ ภายในของรถคันนี้เนี่ยก็จะเป็น ตกแต่งแบบสปอร์ตนะครับแล้วก็ให้ความหรูหราตามสไตล์ของ Mercedes-Benz ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าคันนี้มันเป็น CLA นะครับและรถคันนี้นะครับ ก็มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับสำหรับ Mercedes-Benz นะครับและรถทั้ง2คันนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า ระยะทางที่เหมาะสมกับเขานะครับก็คือขับสัก200กิโลนะครับกำลังพอดีนะครับแล้วก็ความเร็วไม่ควรเกิน130หรือ140นะครับเพราะว่า2คันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาเหมาะกับสภาพถนนที่ เขาเรียกว่าอะไรขับในเมืองครับแล้วก็คนที่ชอบขับแบบซอกแซกนะครับ คันเล็กๆอย่างเงี้ยครับกระทัดรัดเหมาะมากๆนะครับสำหรับ2คันนี้อัตราการกินน้ำมันของทั้งคู่เนี่ยใกล้เคียงกันมากๆของตัว BM ตัวนี้นะครับทางขวามือผมเนี่ย ประหยัดได้สูงสุดถึง 16.9 กิโลต่อ 1 ลิตรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายมือผมก็คือ Mercedes-Benz CLA คันนี้นะครับวิ่งได้สูงถึง 16 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรเลยทีเดียวถือว่าประหยัดทั้งคู่เลยนะครับเพราะว่าทั้ง2คันนี้ใช้น้ำมันเบนซินล้วนด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็รถทุกคันนะครับที่เรา ออกรถที่เรานะครับ หรือว่าที่ Fox นะ รับประกันหลังการขายผ่านศูนย์บริการเลยครับทุกคนก็คือ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลนะครับ รายการที่ร่วมรับรายการมี 128 รายการไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์เฟืองท้ายระบบแอร์ระบบไฟนะครับ ก็คือครอบคลุมให้หมดนะครับ เคลมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และที่สำคัญเรามั่นใจได้ว่าของที่เคลมเนี่ยเป็นของแท้แน่นอน เพราะว่าเราเคลมจากศูนย์บริการเลยทีเดียวที่เดียวกับรถมือหนึ่งเลยนะครับ ถ้าใครก็ตามนะครับที่สนใจราคาน่ารักแบบนี้นะครับ ขออนุญาตย้ำนะครับ 890,000 990,000นะครับ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0642144418 นะครับ หรือว่าช่องทางทางโซเชียลมีเดียได้เลยครับ โดยผมจะแท็กรูปรายละเอียดของตัวรถเนี่ยไว้ใต้วิดีโอนะครับสำหรับใครก็ตามที่สนใจเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ผมและทีมงาน Fox ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ